สวัสดีครับ ผมด๊อกเตอร์พีนะครับ ด๊อกเตอร์ระพีรัตน์ธัญวัฒน์พรกุล ผมได้รับเกียรติจากเพจก็แค่ปริญญาเอกนะครับ มา ตอบคำถามนะครับ ในบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องการเรียนด็อกเตอร์กับด็อกเตอร์นะครับ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวนิดนึงแล้วกัน ผม ด๊อกเตอร์ระพีรัตน์จบการศึกษาจาก เอ ไอ ที นะครับ Asian Institute of Technology ในหลักสูตร ดี บี เอ นะครับ Doctor of Business Administration นะครับ เอ่อจริงๆแล้วเนี่ย ทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนปริญญาเอก มีมีในคำถามนี้มีหลายคนถามเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าด้วยเหตุผลที่แท้จริงมันเป็นแต่ละช่วงเวลามากกว่า ตอนที่จบผมจบต้องเท้าความไปก่อนว่าผมจบอะไรมาบ้าง ผมจบปตรีนะครับ ปริญญาตรีจากมศวนะครับ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร วิศวกรรมไฟฟ้านะครับ หลังจากนั้นมาก็ทำงานไป แล้วก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ก็มาเรียนโทอีกหนึ่งใบ ก็เป็นปริญญาโทที่ เอ ไอ ที เหมือนกันในหลักสูตร Energy Program นะครับ ก็เป็นวิศวะเหมือนเดิม หลังจากนั้นก็กลับไปทำงานอีก ทำงานไปเรื่อยๆ ก็ มันไม่ตอบโจทย์ ก็กลับมาเรียนที่ เอ ไอ ที อีก ก็เป็นหลักสูตร เอ่อ Executive เอ็ม บี เอ นะครับ อยู่ใน School of Management แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนหลังจากที่เรียนจบปริญญาโทใบที่สองแล้วก็คือเรียนจบโทบริหารนะฮะ ก็ค้นพบตัวเองว่า เออ มัน มันมีบางสิ่งบางอย่างขาดหายไป เราอยากรู้ว่าถ้าเราต่อยอดในการเรียนปริญญาเอกเนี่ย ชีวิตมันจะเป็นยังไงได้บ้าง ส่วนหนึ่งก็คือมีความรู้สึกชอบด้วยกับการที่ได้สอนหนังสือ แล้วก็คิดว่างานประจำก็อยากทำ สอนหนังสือก็อยากสอน แล้วมันจะเป็นไปได้ไหม ถ้ามีใครสักคนหนึ่งซึ่งเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ย ที่ทำงานอยู่ใน ในสาย สายการทำงานเนี่ย แล้วสามารถได้ด็อกเตอร์ด้วยได้ แล้วก็สามารถสอนหนังสือได้ มันจะเป็นยังไง ก็เป็นจุดหนึ่งเลยตัดสินใจว่า เอ๊ะ ในเมื่อเราเรียนจบปริญญาโทมาตั้งสองใบแล้ว อย่างนี้ดีไหม ลองเรียนปริญญาเอกดูดีกว่า ก็ผมไม่มี choice หรือไม่มีตัวเลือกอื่น เพราะผมชอบ ที่ เอ ไอ ที เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วประกอบกับว่าการเรียนของเราทั้งสองใบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทใบแรกที่เป็นโทวิศวะ โทใบที่สองที่เป็นบริหารเนี่ย มันสร้าง สร้างประสบการณ์ที่ดี แล้วก็สร้าง สร้างความสามารถและทักษะที่เราไม่มี มาเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดได้มากมายเลย ก็เลยตัดสินใจกลับไปเรียนที่ เอ ไอ ที อีกครั้งหนึ่ง ในหลักสูตรปริญญาเอกนะครับ หลักสูตร ดี บี เอ จริงๆก็เป็นรุ่นแรกนะฮะ ก็ ก็ตัดสินใจเพราะอาจจะไม่ใช่เป็นเหตุผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นเหตุผลจากความรู้สึกมากกว่าว่า ถ้าเราได้ไปอยู่ในจุดที่เราเป็นทั้ง คนทำงาน แล้วก็ได้ประสบความสำเร็จในสายวิชาการด้วย ก็คือมีปริญญาเอกด้วยเนี่ย มันน่าจะดีสำหรับเราในอนาคตนะฮะ ส่วนคำถามถัดมาเนี่ย ระหว่างเรียนปริญญาเอกเนี่ย ได้พัฒนาทักษะอะไรได้บ้าง โอ้เยอะแยะเลยครับ การเรียนปริญญาเอกเนี่ย มัน มันเรียนลึกไปเรื่อยๆนะครับ มันจะต่างกับการที่เราเรียนปริญญาโท ปริญญาโทเนี่ยในสายบริหารเนี่ยหรือสายอะไรก็แล้วแต่ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นกว้างกว้างกว่าการเรียนปริญญาเอก ปริญญาเอกมันเป็นการจับเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในจุดที่ลึก specialize มากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาในแง่สิ่งที่ได้เนี่ยที่พอจะนึกออกตอนนี้ก็คือว่า หลักการของของของทางด้านการศึกษาเนี่ยก็คือการทำวิจัยปริญญาเอกต้องทำวิจัยนะครับต้องทำวิจัยออกมาเป็นเล่มแล้วก็ต้องตีพิมพ์ต่างประเทศด้วยดังนั้นสิ่งที่ได้มาเต็มๆก็คือวิธีการวิจัยหลักการการวิจัยหลักการสรุป นะครับก็จะมีการวิจัยก็จะมีไม่ว่าจะเป็น qualitative นะครับหรือว่า quantitative ก็คือวิจัยเชิงคุณภาพและปริมาณนะฮะอย่างเราทำงานในในแวดวงสังคมทำงานเนี่ยการวิจัยในในเชิงของการทำงานอาจจะไม่ได้ทำวิจัยในเชิงของเหมือนกับสถาบันทางการศึกษาการวิจัยทางการศึกษาเนี่ยมันจะต้องมีหลักฐานอ้างอิงมีอะไรมาพิสูจน์มากมายก็ตรงนั้นผมว่าเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันเพราะว่ามันทำให้ผมได้บทเรียนว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราอย่าไปด่วนสรุปอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้ยินมามันจำเป็นจะต้องใช้หลักการทางการวิจัยเนี่ยหาข้อสรุปหาข้อเท็จจริงก่อนถึงจะสามารถสรุปออกมาได้นะครับ ที่สำคัญเนี่ย มันได้พัฒนาทักษะ ที่หลายๆคนมองข้ามนะครับเรื่องของทักษะการ บริหารจัดการเวลาหรือ time management นะฮะเพราะว่าเราถ้าเราเรียนด้วยอย่างผมเองเนี่ยผมเรียนด้วยทำงานไปด้วยเนี่ยก็จะเจอปัญหาบ่อยๆว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราบริหารจัดการเรื่องงานงานประจำของเราได้ไม่ดีเนี่ยมันก็จะไปเบียดบังเวลาเรียนเราด้วยเช่นเดียวกันถ้าเราบริหารจัดการช่วงเวลาที่เราเรียนไม่ดีเนี่ยมันก็จะมีปัญหาการทำงานของเราด้วยนะครับถึงแม้ว่าผมจะเรียนโททั้งสองใบเนี่ยเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแต่การเรียนปริญญาเอกเนี่ยมันก็ ต้องบริหารจัดการเวลาเช่นเดียวกันนะฮะยากกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า มันมีหลายอย่างเนี่ยที่มันยากกว่าตอนเรียนโทเยอะอย่างเช่นช่วงการทำวิจัยทำ paper นี่แหละจะรอตีพิมพ์ต่างประเทศนี่แหละโอ้โหเป็นช่วงที่แบบยากมากใช้เวลามาก แล้วก็ เครียดมากด้วยนะฮะมันก็ต้องบริหารทั้งเวลาแล้วก็ความเครียดด้วยถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์นะครับ skill เรื่องพวก analytical skill พวกนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับการตอนที่เราเรียนปริญญาตรีหรือโทนะครับหรือว่าในตอนทำงานการวิเคราะห์มันจะสังเคราะห์มันจะต้องแบบลึกมากแล้วก็จะต้องลงไปในรายละเอียดด้วยอันนี้ก็ได้ติดตัวมาด้วย ผมว่ามันมีหลาย skill แต่พูดหลักๆก็จะมี สองสาม ตัวเนี่ยสุดท้ายก็คือเรื่อง presentation skill เรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญเสมอเพราะว่าเรารู้อะไรไม่เท่ากับการที่เราสามารถแสดงให้คนอื่นเขารู้ได้ว่าเรารู้นะครับ presentation ก็ยังสำคัญไม่ว่าจะเป็นอาชีพนักวิชาการอาชีพอาจารย์หรือว่าอาชีพที่เราทำงานกับบริษัทเอกชนหรือรัฐบาลอะไรต่างๆยังไงเรื่องการ present ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญเสมอนะฮะ ระหว่างเรียนเนี่ยเจออุปสรรคอะไรบ้างเยอะแยะนะครับระหว่างเรียนเนี่ยอุปสรรคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเหนื่อยจากงานประจำนะครับพอเราเหนื่อยจากงานประจำเนี่ยมันก็บางทีก็หมดแรงที่จะต้องมาทำการบ้านทำวิจัยในเรื่องของงานที่เราจะต้องไปเรียนนะฮะ มันเป็นเรื่องของ การผัดวันประกันพรุ่งก็มีบางครั้งเนี่ยงานเยอะก็เรื่องเรียนก็ drop นะครับเพราะการเรียนปริญญาเอกเนี่ยที่เขาจบกันช้าๆนี่ก็เพราะติดวิจัยเนี่ยนะครับติดเรื่องของการทำ paper ติดเรื่องของการทำ dissertation ติดเรื่องของการเก็บข้อมูลพวกนี้ดังนั้นมันก็ต้องย้อนกลับไปว่าถ้าเราบริหารจัดการเวลาเราไม่ดีเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็จะมีผลกระทบกับเราไปด้วยจะทำให้เราจบช้าลงนะฮะ แล้วก็ work life balance เนี่ยก็คือเรื่องของสมดุลของชีวิตนี่ก็สำคัญเพราะว่า เราเรียนด้วยทำงานด้วย มันก็มีปัญหาได้นะครับ เพราะว่าชีวิตมันจะไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ อันนี้มันก็ต้องย้อนกลับไปเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องเวลา ผมว่าอุปสรรคของคนเรียนปริญญาเอกเนี่ยที่จบช้าเนี่ยสองประเด็นนี้แหละเป็นเรื่องสำคัญนะครับ พอ balance สมดุลระหว่างชีวิตไม่ได้ เพราะต้องเรียนด้วยทำงานด้วย หรือว่า ผัดวันประกันพรุ่งนะครับ เออระเหยลอยชายเนี่ยก็จะมีปัญหาทำให้จบช้าได้นะครับ ปัจจัยที่คิดว่า ทำให้เรียนสำเร็จมีอะไรบ้าง ผมว่ามันเป็นเรื่องระเบียบวินัยครับ discipline นะฮะก็คือว่าถ้าเรามีการ วางแผนที่ดีเนี่ย มันสู้มีระเบียบวินัยที่ดีไม่ได้นะ ทุกคนวางแผนที่ดีแต่ไม่จบก็เยอะ ผมวางแผนผมว่าแผนผมก็โอเคนะ แต่ก็ไม่จบตามเวลานะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็เกิดเกิดจากปัญหานี่แหละ ก็คือตัวที่ เราไม่สามารถควบคุมสมดุลของชีวิตได้ เพราะต้องทำงานประจำด้วย แล้วก็ต้องเรียนหนังสือด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการผัดวันประกันพรุ่งนี่แหละ พอ ให้น้ำหนักของงานประจำมากกว่าเรื่องเรียน มันก็มันก็บอกบอกไม่ได้นะทั้งสองอย่างมันก็สำคัญนะเพราะเราเป็นคนตัดสินใจมาเรียนแล้วนี่ ดังนั้นไม่ว่าจะเลือกเรียนหรืองานเนี่ย มันก็จำเป็นจะต้องบริหารจัดการให้ได้ แต่เนื่องจากผมก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ ก็ก็นี่ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าถ้าระเบียบวินัยเราไม่ดีเนี่ย เราบริหารจัดการเวลาไม่ดีด้วยเนี่ย ทั้งสองอย่างไม่ดีทั้งคู่เนี่ยยิ่งแย่ใหญ่เลย ผลสุดท้ายเนี่ยก็จะไม่สามารถทำให้เราจบได้ตามเกณฑ์นะครับ หรือว่าอาจจะเรียนไม่จบเลยก็ได้ มีเพื่อนๆนะครับ น้องๆหลายๆคนเนี่ยที่ยอมแพ้ไปก็เพราะสองสาเหตุหลักนี้แหละฮะ ปัจจุบันเนี่ยได้เอาทักษะทำงานอะไรและได้เอาทักษะความรู้จากการเรียนมาประยุกต์ใช้งานบ้างหรือเปล่า โอ้นี่เรื่องนี้สำคัญครับ เนื่องจากว่า ผมอาจจะได้เปรียบหลายๆคนหรือเปล่านะครับ ไม่ไม่แน่ใจ เพราะว่าผมเป็นคนเลือกที่จะเรียนด้วย แล้วก็ทำงานด้วย คือทำงานไปด้วยเรียนด้วย มันก็จะได้ได้เอาสิ่งที่เราเรียนเนี่ยมาใช้ประโยชน์กับการทำงานได้ตลอดเวลา ไม่ต้องรอจบนะฮะเราเอามาใช้ผมใช้ได้ทุกทุกครั้งเลย ไม่ว่าจะเรียนเรื่องวิชาไหนก็แล้วแต่ business skill หรือว่า negotiation skill project management นะครับ หรือว่า analytical skill หรือว่าวิธีการทำ research อะไรต่างๆ ผมก็เอามันมาประยุกต์ใช้กับการทำงานตลอดเวลานะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือความได้เปรียบของของผมเนี่ย เนื่องจากว่าผมตัดสินใจที่จะเรียนด้วยทำงานด้วยดังนั้นเนี่ยประสบการณ์การทำงานเนี่ยมันก็ต่อเนื่องนะครับไม่ไม่ได้หายไปไหน เพราะเราไม่ได้ลาออกไปเรียน ดังนั้นเนี่ยเนื่องจาก การเรียนด้วยทำงานด้วยมันก็เหนื่อยยอมรับ แต่สิ่งที่มันได้รับกลับมาก็คือมันก็คุ้มค่าตอนบั้นปลายนะฮะอันนี้ก็ฝากเป็นแง่คิดเหมือนกันสำหรับคนที่ ที่คิดกำลังจะเรียนต่อ หรือว่าวางแผนจะเรียนต่อเนี่ยต้องลองดูนะฮะว่าว่าสมดุลของชีวิตเราเป็นแบบไหน แล้วเราสามารถเจียดเวลาไปเรียนได้หรือเปล่านะครับ ส่วนเรื่องของทักษะที่เรามาประยุกต์เนี่ยมันยังมีเยอะแยะครับ อย่างเช่น ทักษะของงานประจำเราก็เอามาประยุกต์กับที่เราเรียนก็ได้นะครับ อย่างเช่นเราเรียนบริหารใช่ไหมฮะ ไอการทำงานของเราเนี่ยเราก็สามารถเอาเคส หรือว่ากรณีตัวอย่างที่เราเจอในที่ทำงานเนี่ยเอามาทำเป็นการบ้านหรือเอามาทำเป็นโปรเจกต์ในที่เราเรียนก็ได้ แบบนี้ก็จะประหยัดเวลาไปได้เยอะ แทนที่เราจะต้องไปเอา กรณีตัวอย่างหรือกรณีศึกษาจากสิ่งที่เราไม่ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลที่แท้จริงได้ หลายๆคนก็จะมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันก็คือสำหรับน้องๆที่ผมเคยเจอก็คือเขาไม่ได้เรียนเอ่อเรียนอย่างเดียวไม่ได้ทำงานมาก่อนนะครับอาจจะนึก ในสภาพของการทำงานหรือนึกเกี่ยวกับโครงการจริงๆหรือโปรเจกต์จริงๆไม่ได้ก็จะมีปัญหาเหมือนกันเวลาทำ paper ออกมานะฮะ ข้อสุดท้าย ข้อคิดอะไรบ้างที่อยากฝากไว้ให้ผู้ที่กำลังเรียนปริญญาเอกหรือสนใจที่กำลังจะเรียนปริญญาเอก ก็เมื่อกี้ก็พูดไปนิดนึงละเอางี้เลยแล้วกันนะก็ฝากแล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจจะเรียนปริญญาเอกนะครับ หรือเรียนอยู่แล้วเอาทั้งสองอันเลยแล้วกัน ต้องมีระเบียบวินัยครับต้องมั่นใจว่าเราสามารถควบคุมบริหารจัดการเวลาของเราได้สมดุลของชีวิตเป็นเรื่องสำคัญถ้าเราให้น้ำหนักการเรียนมากเกินไปงานเราก็จะเสียสมมุติเราทำงานด้วยเรียนด้วยแต่ถ้าเราให้น้ำหนักเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องเรียนสมมุติเราไม่ได้ไม่ได้ทำงานนะครับเรื่องเรียนก็จะเสียไปด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ระเบียบวินัยแล้วก็การบริหารจัดการเวลาเรียนจบเนี่ยไม่ยากหรอกครับ จริงๆแล้วทุกคนสามารถเรียนปริญญาเอกได้หมดแต่สิ่งที่คนเรียนแล้วไม่จบก็เพราะขาดเรื่องระเบียบวินัยแล้วก็การบริหารจัดการเวลาของตัวเอง ส่วนที่ผมอยากจะฝากนะครับสำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจเรียนฝากนะครับก็คือว่าลองดูนะครับว่าการตัดสินใจเรียนเนี่ยมันคือการลงทุนของชีวิตของเราถ้าเราย้อนไปดูแล้วเนี่ยว่า ถ้าเราไม่สามารถบริหารจัดการเวลาได้หรือไม่รู้ว่าเรียนไปเพื่ออะไรนะครับหรือ ยังไม่แน่ใจว่าควรจะเรียนหรือไม่ลองหยุด คิดสักนิดนะครับแล้วก็ลองถามจากคนที่เขาเรียนอยู่ก็ได้หรือถามจากรุ่นพี่ที่เรียนจบมาแล้วนะครับหรือถามจากใครก็ได้ที่อยู่ในสายงานวิชาชีพของเราดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยสายงานหรือวิชาชีพที่เราทำงานอยู่เนี่ยถ้าเรายังอยากทำในสายงานหรือวิชาชีพนี้เนี่ย มันจำเป็นไหมต้องเรียนถึงระดับปริญญาเอกแล้วการเรียนถึงระดับปริญญาเอกเนี่ยมันตอบโจทย์ที่จะทำให้เราก้าวหน้ากว่าเดิมไหมลองถามเขาดูก่อนนะฮะหรือถ้าคิดว่าอยากจะเปลี่ยนสายงานหรืออยากจะเข้าสู่วงการการศึกษาก็เรียนไปเถอะครับไม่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 ได้ผิดอะไร หรืออาจจะเป็นอย่างเหตุผลของผมตอนแรกก็ได้ก็คือว่าก็เรียนไปเพราะเราอยากเรียนและมีความชอบที่อยากจะมีความรู้ทั้งสองด้านทั้งด้าน academic แล้วก็ด้านที่เป็น คนทำงานในสายของมนุษย์เงินเดือนอันนี้ก็ไม่ผิดอะไรนะครับทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบ แล้วก็ความต้องการของของเราเอง เรานั่นเนี่ยต้องเป็นคนเลือกถามเหตุผลคนอื่นได้นะครับสุดท้ายเราก็ต้องเป็นคนสรุปแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเราเอง สำหรับวันนี้ก็คิดว่าสมควรแก่เวลาแล้วสำหรับคนที่ติดตามนะครับรับชม คลิปอันนี้อยู่ก็ขอให้ ตัดสินใจเลือกเรียนในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้นะครับอย่างที่อยากตัวเองอยากจะไปสำหรับใครนะครับที่เรียนอยู่แล้วก็อย่าท้อใจนะครับการเรียนเนี่ย มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่นะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องยากสิ่งที่มันยากกว่าก็คือเมื่อจบแล้วเราจะเอาความรู้ที่เราเรียนเนี่ยไปทำอะไรต่อตรงนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องคิดมากกว่า เรียนไม่ยากจบแล้วจะเอาไปทำอะไรต่อมันยากกว่า วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ